ผลบอลเมื่อคืน เช้าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเรา เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวฟุตบอลนะครับ เริ่มต้นกันที่คู่แรก เนเธอร์แลนด์เปิดบ้านถล่มไอร์แลนด์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง โดยได้ประตูจากซาวีซิมอน นาทีที่ ยี่สิบสาม เวอร์จิล ฟานได นาทีที่ สี่สิบเก้า โดนิลมาเลน นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า และวาลเวกฮอตในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม อย่างไรก็ตาม ความสุขของทีมกลับกลายเป็นเศร้าเมื่อทราบข่าวร้ายว่า แฟรงกี้เดอย็อง จะไม่ได้ไปเล่นศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนี เนื่องจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าที่รบกวนเขาอยู่ตลอดฤดูกาลนี้ ทางด้านโรนันคูมัน กุนซือทีมชาติเนเธอร์แลนด์รู้ข่าวร้ายนี้ก่อนเกม สี่ ชั่วโมง และแจ้งลูกทีมไปแล้ว แพทย์ระบุว่าอาการเจ็บข้อเท้าของเดอยอง ยังไม่ดีขึ้นมากพอที่จะลงเล่นได้ภายใน สาม สัปดาห์ ทางด้านเดอยอง โพสต์ข้อความแสดงความรู้สึกเศร้าผิดหวังที่พลาดศึกยูโรครั้งนี้ แต่จะคอยเชียร์เพื่อนร่วมทีมจากข้างสนามอย่างเต็มที่ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์มีโปรแกรมพบกับโปแลนด์ในวันอาทิตย์ที่เมืองฮัมบูร์ก ก่อนที่จะพบกับฝรั่งเศสและออสเตรียในรอบแบ่งกลุ่มศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทางด้านโปแลนด์เปิดบ้านชนะตุรกีไป สอง ประตูต่อหนึ่ง จากประตูของคาโร สวิเดอร์สกี้ นาทีที่ สิบสอง และนิโคลาซาเลฟสกี้ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ ส่วนประตูตีเสมอของตุรกีมาจาก บาริดอันเปอร์ยูมาร์นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม โปแลนด์ต้องกังวลใจกับอาการบาดเจ็บของกองหน้าสองคนคือ คาโร สวิเดอร์สกี้ ที่ข้อเท้าพลิกระหว่างฉลองประตู และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ที่ออกจากสนามในช่วงครึ่งแรก เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ทางด้านมิชานโพเบีย กุนซือทีมชาติโปแลนด์ระบุว่า คาโร สวิเดอร์สกี้ มีอาการข้อเท้าแพลง ต้องรอผลเอ็กซเรย์อีกครั้ง ส่วนเลวานดอฟสกี้ มีอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ต่อกันที่คู่ของสาธารณรัฐเช็ก เฉือนชนะ มาซิโดเนียเหนือ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยได้ประตูจากลูกจุดโทษทั้งสองลูกในครึ่งหลัง แม้ว่าจะไม่ค่อยมีโอกาสทำประตูมากนักในเกมนี้ก็ตาม อีวาน ฮาเซก กุนซือเช็กเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ตัวจริงถึง เก้า คน จากเกมชนะมอนต้า เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยส่งทีมที่คาดว่าจะเป็นชุดใหญ่ลงเล่นในศึกยูโร นำโดยโทมัสโซเชก โดยทางด้านสาธารณรัฐเช็ก ขึ้นนำก่อนในนาทีที่ หกสิบ จากลูกจุดโทษของแพทริก ชิก หลังจากโซเชกถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ แต่อาลิมีมายิงตีเสมอให้มาซิโดเนียเหนือในอีก ห้า นาทีถัดมา ก่อนที่อันโตนิน บารัก จะยิงจุดโทษเป็นประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ปิดท้ายกันด้วยผลของคู่อาร์เจนตินา เฉือนชนะเอกวาดอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องก่อนศึกโคปาอเมริกา ที่นครชิคาโก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อังเคล ดิมาเรีย ซึ่งประกาศอำลาทีมชาติหลังจบศึกโคปาอเมริกาครั้งนี้ เป็นคนยิงประตูชัยให้อาร์เจนตินานำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในนาทีที่ สี่สิบ จากจังหวะที่คริสเตียน โรเมโร จ่ายบอลทะลุช่องให้หลุดเดี่ยวไปยิง แต่ครึ่งหลังฟ้าขาวไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ อาร์เจนตินามีคิวอุ่นเครื่องกับกัวเตมาลาอีกนัดในวันศุกร์นี้ ก่อนจะลงเล่นเกมแรกในศึกโคปาอเมริกา ส่วนเอกวาดอร์มีโปรแกรมอุ่นเครื่องพบโบลิเวีย วันพุธนี้ และฮอนดูรัสวันอาทิตย์ ก่อนจะเริ่มต้นเส้นทางโคปาอเมริกา และนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่น่าสนใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ